สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะติ๋มจะมา test ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Instantly Age มาดูกันนะคะถุงใต้ตาจะยุบหายไปเลยนะคะ บีบครีมนะคะ นะคะ จากนั้น warm ครีมนิดนึงนะคะ แตะบริเวณ นะคะแล้วก็แตะครีม แตะย้ำๆนะคะ บริเวณที่มีถุงใต้ตานะคะ พี่หนุ่มมองขึ้นไปบนเพดานค่ะ นะคะ แตะย้ำๆไม่ต้องกลัวเข้าตานะคะ นะคะ แตะย้ำๆบริเวณที่มีปัญหาถุงใต้ตานะคะ พี่หนุ่มจะมีปัญหาถุงใต้ตาเยอะนิดนึงนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็จะใช้ครีมเยอะนิดนึงนะคะ แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะ บางคนนะคะมีถุงใต้ตานิดเดียว เราก็แตะนิดเดียวนะคะ ตรงนี้เอเลสปลอดภัยนะคะ มีอย.ทั้งในไทยแล้วก็อเมริกานะคะ มั่นใจได้เลย นะคะวิธีทาก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ไม่ต้องเช็ดหน้าแห้ง ให้หน้าหมาดๆค่ะ แล้วก็แตะครีมลงไป เราจะต้องแตะครีมลงไปให้หมดนะคะ เพื่อจะไม่ทิ้งคราบครีมนะคะ แตะย้ำๆค่ะ บริเวณที่มีปัญหานะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะ ถ้าใครมีปัญหาร่องแก้มอะค่ะ สามารถทาได้นะคะ นะคะ หรือว่าเอ่อเนี่ยค่ะริ้วรอยหน้าผากเดี๋ยวจะทาให้ดูครึ่งหนึ่ง นะคะ สามารถทาได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มาดูกันนะคะ ไหมคะริ้วรอยหน้าผากหายไปแล้วนะคะ ค่ะ นะคะเมื่อสักครู่ติ๋มทาไปครึ่งหน้าผากนะคะอันนี้จะทาให้ดูข้างหนึ่งก่อนเห็นไหมคะถุงใต้ตายุบลงไปแล้วนะคะ นะคะในเวลาไม่กี่นาทีนะคะ ตอนนี้นาทีประมาณสองนาทีครึ่งนะคะถุงใต้ตาก็เริ่มยุบแล้วนะคะ
โอ้ชัดแล้วอ่ะ
นะคะ เนี่ยค่ะลงชัดเลยนะคะเห็นไหมคะริ้วรอยตีนการ่องแก้มนะคะใช้ได้นะคะริ้วรอยหน้าผากใช้ได้เลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวก็ใช้ได้นะคะ ทำให้คนที่มีปัญหาหลุมสิวตื้นขึ้นถุงใต้ตานี่ยุบลงนะคะเนี่ยค่ะ ใช้ต่อเนื่องนะคะ สามถึงหก เดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ เห็นไหมคะ แก้มยกกระชับขึ้นเลยนะคะ หน้ายกกระชับขึ้นเลยอ่าเนี่ยค่ะ จากฝั่งนู้นที่ไม่ได้ทาใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ที่ทาไปเห็นไหมคะ เมื่อกี้ทาร่องแก้มด้วย ยกแก้มยกกระชับขึ้น ถุงใต้ตาเรียบเนียนนะคะ
ร้อนมันจะ อีกคลิปหนึ่ง
โอเคค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ อิสราลีเอเลสนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อค่ะ สามารถสั่งซื้อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้คุณได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ